สวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีครับครับผม
เดี๋ยวมาฟังอั่น
กราบหลวงพ่อด้วย
เพลงถวายหลวงพ่อ
พี่สุสายใยนะครับ
เออไหว้ด้วยเออ
ถวายเสียงเพลงเพลงใหม่
ไหว้หลวงพ่อด้วยอ่าครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับฟังครับผมพ่อศรัทธาหลวงพ่อครับผมนับถือหลวงพ่ออาสายายครับผม
จ้า วันนี้หนูก็ขออนุญาตร้องเพลงถวายเสียงกับหลวงพ่อเด้อจ้าเด้อให้หลวงพ่อฟังซอยว่าเป็นตาดังคือบอดบอตอนนี้หัวหน้าเพิ่นดังก่อน
ครับ ครับ ดังมากเลย
ขออนุญาตกันแล้วดิหลวงพ่ออันนี้ก่อนออกเพลงจนเลยเทศจนบอกผมว่าขออนุญาตดังก่อนนะ
ขออนุญาตแล้วหัวหน้าดังก่อน
ครับ
ที่ที่
ผมว่าเบารู้หัวมวนกันไหมดังอีหลี
ครับ ครับ
ค่ะกอดเขากอดเขาอุ่นบ่อาย สมภาควันที่น้องพังให้สมหน่วยไข่ข้างเนาอยู่บ่ลอยเช็ดถามข่าวย่านผู้เบาเก่าน้องน้ำตาคลอย่านไปแล้วอายนั้นพอหักแค้นขาคอ คือน้องตอนนี้ แล้วเพชรตำบักหุ่ง
ครับโอเคครับผมโอเคครับผมครับผมครับ
ปลาปลาหมด
เอ้า
ผม
วันวันที่เขาร้องไม่พอนี่มีไหม
แล้วเราบอกพี่มด
ก็บางครั้ง
ก็มีเลยเนาะ
โอ้บางครั้งดูเหมือนกันนะครับหลวงพ่อ
เออ ไม่อยู่หน้าเวทีเห็น
เอาหน้าที่เพราะครับหลวงพ่อเขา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 เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่อ่ามีใจเอ่อเป็นคนดีแล้วก็ใจดีส่วนมากจะเอ่อเขาจะมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่จิตใจเย็นจิตใจดีผมเลยอยู่ก็ได้เพราะผมเป็นคน
เขา เขามีลูกเขามีลูกหลายคนหลายตัว
ครับผมเป็นคนใจร้อนหน่อยก็มาหมดสติอารมณ์กับคุณสุสายใยก็ก็โอเค
เออดูภายนอกคนนี้น่าจะอารมณ์เย็นกว่า
ครับผมครับพ่อเย็นเป็นน้ำแข็งเลยพ่อตอนนี้ก็อยู่กับเขาเย็นเป็นน้ำแข็งเลยพ่อ
หรือเปล่า
เป็นน้ำแข็ง
ว่าเย็นมาได้สิ
ครับหลวงพ่อครับผม
ม่วนม่วน
ว่าหลวงพ่อ
ม่วนม่วนทีเดียว
เอ่อให้ศีลให้พรกับแม่สุภาพ
อืมให้หลวงพ่อได้เมตตามหานิยม
ครับผม
ลงให้ดังเอาของดีแล้วหลวงพ่อสุด
เอ่อหลวงพ่อเอ่อ
นุ่มโจนุ่มโจน่ะดีที่สุด
ท้ายขอหลวงพ่อ
โอ้สุดยอด
นุ่มโจน่ะเก่งที่สุด อ้าวผูกแขน
คนจะผู้ คนจะผู้เป็นผู้บริหารองค์กรได้นี่ มันต้องมีบุญบารมีเก่าเลยครับหลวงพ่อ
นุ่มโจนี่ดีที่สุด
ครับ
พยาสุ
ครับ อันนี้ผูกแขนหลวงพ่อสาคร
ดีกวดไส้ดีกวดไส้ดีกวดไส้
ผูกแขนให้สุดโอเคครับผม
บายเส้นนี้มาจากแขนมาจากไทย
ครับผม
มาผูกให้อยู่ดีมีแห้งเป็นขวัญอ่าเป็นขวัญใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนเพลง
ครับหลวงพ่อครับ
ไปโดนๆรักษา
เสียทำให้คน
หน้าตารักษานั่นคือเก่า
อ่า
ด้วยความผู้งามคือเก่าหั่นนะภาษาแบบบ้านเฮาเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับหลวงพ่อหลวงพ่อสุดยอดครับหลวงพ่อกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความ
สาธุสาธุเจริญพร
ศรัทธานับถือหลวงพ่อครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออีกอีกอีกหนึ่งคนครับศิษย์สุดท้ายก็ยังเป็นศิษย์หลวงพ่ออยู่ครับโอเคครับหลวงพ่อครับ
อ้าวสาธุเจริญพร
เพิ่นให้ผูกแขนนำกันเบิดซุคนนะ
ผู้ใดเบิ่งนั่น ลูกไส้นั่นไป
เจ้าสิลำบ่ แม่ค่ะ
บ่ล่ะ
ที่
บ่เพิ่นให้ผูกแขนนำ
หลวงพ่อก็ชอบหมานะครับแฟนคลับ
แม่เราเบิ่งให้
FC ครับเป็นคนรักหมาคนหลวงพ่อเอ่อรักหมาเอ่อเมตตาหมาก็เอ่อ ดีครับผมอันนี้ครับการของบอสโจครับเอ่ออยู่ยงคงกระพันหลวงพ่อบอกว่าได้รับความเมตตาจากแฟนคลับ FC สองคนครับ
ขอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันเทียดังน้ำมู
นี่ครับ
พี่แก้ม
หลวงพ่อเขาให้ศีลให้พรมาครับ
ถืออั่นกล้องให้จักคราวแหน่
อ่านี่พ่ออุทิศครับผมอันนี้ก็สุ
บ่
ผู้นี้ผู้นี้มันผู้ใด
สุสายใยนะครับผมนี่แขนของสุสายใยก็สิหลวง
ผู้นี้ผู้ใด
พอพญาหมอลำจ้ะพ่อเป็นพ่อพญาหมอลำ
พ่อ ครับผม
ได้แม่พญาแม่พญานี่เสียงดี
แม่พญาแม่
แม่พญาไม่ติ๋มมาเข้ามาไม่ติ๋มของดีอย่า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 เฉยขยับเข้าตัวเข้ามาเลยโอเค
สุดใจเฮามักเพลงนั่น เฮามักเพลงเกี่ยวขอดอรอแฟนมัน
ครับผม อันนี้พระเอกโม่ไก่ยังอ่าพระเอกโม่ต่อนะ
มันคือเป็นมันเข้าวิถีชีวิตของคน
เดี๋ยวต่ออันนี้ครับ
อ่าต่อโชคดีนะ
ผู้แต่ง
ครับ
ดังอยู่แล้วหล่ออยู่แล้วนิสัยดีอยู่แล้ว เสริมสร้างอ่าอ่าของขลังจากหลวงพ่อก็คงจะดังๆยิ่งขึ้นนะครับผมสวัสดีครับพระเอกโม่ครับด้วยความเคารพครับ
สาธุครับผม ให้หลวงพ่อเสริมสิริมงคลให้ครับ
ครับผมก็เป็นคนดี
นำกัน
อันผู้ใดร้องเพลง
จริงๆพระเอกโม่หน้าตา
ครับ
เกี่ยวขอดอรอแฟนหรือเกี่ยวกับร้อง
ดีด้วยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
หรือมันเป็นลิขสิทธิ์บ่
บ่จ้ะแบบว่าหมู่หนูพากันร้องอะคือแบบผู้ใดก็ร้องได้เบิดในวงเวียนกันร้องอะจ้ะร้อง
กับเพลงเพลงอันนั้นเฮาก็มัก
บ่ได้เจาะจง
ผมไม่ขยับไปไหนแล้วเพราะเดี๋ยวเขากลับเพราะว่าจะเมื่อยแล้ว
เด้สุดสายใจเพลงอัน
เดี๋ยว ๆ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนใหม่
ดอกกระเจียวลืมตรง
อ๋อเพลงของปอยฝ้าย
แม่น
เออเฮามักดนตรีมัน
เดี๋ยวตอนแม่น แม่น บ่ บ่ทันได้มา
อันหามหามอัน อันเอา
อันนี้อันเก่าเดะนี่
นั่นมาเนี่ยเอาฝ่ายมานะนั่นน่ะฝ่ายฝ่าย
บ่ยังบ่มา ครับผม
ผู้ผู้นี้เป็นแม่พะเนี่ย
เป็นแม่พญาจ้ะมาจากปฐม
โอ้ที่พญาปฐมเคยมา
อืม
ตะเกาตะเกากันเตยเกี่ยวกับดอกแล้วแฟนเพราะว่าอั่นเกี่ยวเสียงหนูมันเป็นคือมีนกคือแม่นก
นี่บ่ มามาอีหลามาผู้นี้มันผู้ใด
หมอลำศิลปินด้วยกันค่ะแก้ม
แก้มสกาวเดือนค่ะ มานำกันกับแม่ติ๋ม
จ้ะ
ได้ตำแหน่ง
แต่ว่าผู้นี้มาก่อนผู้นี้มาก่อนมันอยู่ก่อนก่อนแม่
ดีครับ
ก่อนก่อน
นะครับ
พากัน เพิ่นสิฝากถือนำจักหน่อย
อันสิปลูกแม่นบ่
แม่น ผูกก่อนเดี๋ยวสิ
โอเค โอเค
ร้านเฮาเคยไปมัก
ตู้อีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์เก้าหก
เคยไปมักอัน
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
หมอลำเคยไปมักเสียงอีสานคู่ไฟวันนี้เลย
ที่ปานดำ
ศูนย์หกหนึ่ง
ปานดำทองพูนเพิ่นมีไฟ
เอ่อ ปัจจุนี้ปัจจุนี้เลยเลยมาได้อันลูกลูกของพ่อใหญ่เลิศแกเป็นพระเอกอยู่ของพ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่กำลังเลิศผู้ซักไล่พ่อใหญ่แหลมผู้ซักไล่ให้
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าครับน้ำเสียง ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ที่ปานดำมีไฟ
ผู้ซักไล่ให้อันอันพรศักดิ์
หนึ่งห้า
เราเราเที่ยวพ่อใหญ่แหลมไป
โหล
ไปสู้ขวดน้ำเราเรา
โอเค
แต่ว่า
จ้า เอาปากมันเลยครับ เอาเอาถือไปก็ได้
มาแน่พอ
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหลวงพ่อ
อยู่อยู่
คือกันบ่นะ
มาได้ไปถูกไป
ครับดูไปเรื่อยๆครับผม
พระเอก
แนวหยังมัน
อันนี้กำลังหลวงพ่อกำลัง
กลับมาเมื่อคืนนี่
อ่าผูกอ่า
ฝากแหน่
พระเอก
ผูกแขนให้ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
พระเอกจ้าพระเอก
มา
ให้ดังหมันหมานๆให้มาลัยมันหมานๆดังมันหมานๆ
แขนให้เย็นในซุ้ม
ฮะ
หัดฟ้อน
ครับผม
เพลงไหนล่ะ
หัดฟ้อนใหม่
เพจโค้งเราครับกำลัง
ตัวแบบ
ก็จะ
ผูกแขน
เท่ๆบ่
เห็นไปย่องหลายๆมาตัวเล็กมาตัวมามา
ครับ หลวงหลวงพ่อก็ดังครับผม
ตัวหน่อยปะนะอุ้ยหนูขึ้นมาขั้นนี้แท้
น้องแคนน้องแคนดี้ครับผมอาเชิญครับน้องแคนดี้
บ่ให้มีแล้ว
แม่ติ๋มจัดการเรียบร้อยยัง
ไปละค่ะ
ร้อยแม่ติ๋มโชคด
ชื่อแพนีสี
อ่า อีกคนครับน้องแคนดี้
แพนสีอยู่ในเสียงอีสานก็มีแมันบ่
ครับ
เดี๋ยวขอเชิญบอสโจด้วยนะครับบอสโจครับ
บ่บ่เอาเอาเอามาซุ่มเอามาบ่ได้เปิดแล้วบ่ได้เปิดแล้วลูก
เชิญพ่อเอ่อหัวหน้าทีมงานของเราครับบอสโจยมนินทร์ต้องอีกคนครับ
บ่ ครับครับครับได้เผาแล้วบ่
แล้วท้ายด้วยบอสโจยมนินทร์ครับผม
เอาไง
ให้ลูกทีมก่อน
ให้ลูกทีมครับผม
อืม
โบ้ไปยังลูกอะ
เอาเอาพูดแล้วครับผม
อ่า
ฮะ
ครับอันนี้บอสโจครับผม
มายังก็เอาว่าแต่มันว่าแต่เป็นไม้
ตอนที่เขาไปอยู่ประเทศนอกก็คุยกัน
ครับผม ครับผม
คุยกันแล้วก็หลายคนก็เอากำลังใจให้เขา
ครับ
เอาเท่าไหร่ยังมา
ครับผม
เอ่อถ้าจะพูดได้ว่าเขามีความถอดแบบจากพ่อของเขามา
ครับผม
ได้ดีที่สุดของลูก
เขาเฮ็ดขายบ่
ครับผม
นี่คือคนนี้
ครับผม ครับผม ครับผมกราบนมัสการหลวงพ่อครับ ครับผมพ่อครับ
โอ้
ครับหลวงพ่อ
เออเออ
เอ่อ
พูดเบิดแล้วบ่
สิ่งที่ดีที่สุดคือระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ให้ปกปักรักษา
ครับผม
บางทีที่บอกว่าอยู่เฉยๆน้ำตาก็ไหลเพราะคิดถึงพ่อ
ครับ
คำคำนี้คนได้ยินแล้วคนได้ฟังแล้วมันมันได้มันมันมันได้ได้ความรู้สึกที่
มันจะมีโอกาสที่หรอกมีโอกาสที่หรอก
บางคนเขาได้ฟังแล้วเออด้วยความมีกตเวทิตาคุณนี้ทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองนี่คือส่วนหนึ่งที่เอ่อที่เป็นเป็น
บ่รักดอก
เป็นกตเวทิ
บ่รักดอก
วันนี้ที่ไปไซบัดนี้
วันนี้ก็สิพากัน
แต่ แต่ซุ่มเป็นรอบนี่เบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้ว
ทีมงาน
ซื้อ สิบกว่ากว่าหลังเจ็ดสิบแปดหลังเดือนนี้ยังอยู่ห้าหกหลัง
รถบัสรถหยังกระถาเคลียร์น้ำมูกน้ำมันอยู่ มื้ออื่นก็จังสิจัดแมวล่าครับ
น้ำ
มื้ออื่นก็สิจัดแมวล่า
ว่าเฮามากัน
น้ำท่วมแน่คนเหยียบเปแน่
จบแบบเท่ๆของเพิ่นนั่นเนาะเป็นมือคีย์บอร์ดนี่
มันเหยียบเปพวก
อ่า
แม็กกี้
ใต้ปากใต้
เมื่อกี้
เออ
ปูนเหยียบเป
มัก
คักไปยังต้น
เป
มักมักกันลูกข้อแกไหมแล้วก็ลูกเล่นของแก
ครับ
พรสวรรค์ตัวหลวงพ่อ
เออเนาะ
พ่อ
แกร้องเพลงม่วนอีหลี
ตรงลูกคอตรง
แม่น
มื้อนี้มางาน
ลูกคอ
ได้ทุกได้ทุกแนวอีหลี
เพิ่นมางานวัดวัดกลาง
พรสวรรค์เพิ่นเมื่อกี้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอีหยังหมู่
เออนั่นล่ะ อันไหมไทยก็ก็เอาไปร้องบ่ได้ดีปานใดเด้สู้นุ่มโจบ่ได้พูดถึงโจแบบเท่ๆ
เพชรลำเพิ่นก็มาสาวน้อยก็มามามาร้องผู้ละเพลง
ครับ
เนี่ยเพิ่นงานวัดเพลงหยังเนาะ
หลายคนเอาไปร้องเนาะ
อ๋ออุ้มลูกตามเมีย
cover หลายคนนะหลวงพ่อ
เออ
ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ cover
เยอะเลย
อ่าอุ้มลูกตามเมีย
หลายที่สุดในตอนนี้เลยครับ
ภาคภาคเหนือมีบ่คนเอาไปร้อง
นี่ครับคนไทยมันยังหลาย
แต่ภาคใต้นี่มีภาคใต้
ทุกภาคเลยครับหลวงพ่อ
ม่วนต่อเพลงเก่า
ครับประเทศลาวมันนั่น
เออ
ประเทศลาวกับหมออันนั้นเอาไปร้องไอ้หมอหลงมักเมียเขาแม่ครับ
ประเทศลาวก็หลายอยู่
ครับ
ที่ดังๆในประเทศลาวในตอนนี้เลย
ครับผม
ครับแค่เราเอาไป
นุ่มโจก็เขาเว้า
เอา cover เพลงเพิ่นนั่นเด้บ่ได้เบิ่งติ
โอ้เสียชุมแพเบิ้ลปทุมราชโอ้แม่โอ้หลายเบิดหลายครับ
cover เพลงนั่นเด้
เบียร์พร้อมพงษ์ไหม
ศิลปินศิลปินดัง
ยกแบบเท่ๆบ่ได้ฟังติ
ครับ
ตอนตอนนั้นผู้แต่งว่าจะเมาหล่อจะโทรมาหาลุงโจ
สวัสดีคนดูทุกท่านครับผม
ๆครับ
ไอ้ที่ให้
ครับ
เพิ่นบอกให้เฮ็ดเนาะ
ไอ้เพชรสารัตน์ครับ
เออตอนนั้นไอ้ที่แต่ง
หัวหน้าบอกให้เฮ็ดเนาะ
ครับ
ลุงโจก็เว้าเว้าได้ดีนะ
ครับ
แม่นแม่นเขาบ่ให้ก็ได้ที่แรกมันนะสมมุติ
บ่มีแล้ว ตามนั้นล่ะ
แม่นครับกะซ้ำไอแล้วย่นความดังไม่เอาไหม
เออ เออนั่น
อยู่ซื่อแล้วย่น
เล่าเล่าก็ดังเนาะ
อ่ามันคนละ
เล่าก็ดัง
แม่นแล้วก็ดีกันนะแล้วอีกกระแส
เออเล่าก็ดัง
เพลงนี้เป็นวัยรุ่นนะ
คนมีความสุข
เข้ากับบุคลิก
ไปตัวบนเฮากับล่าหลวงพ่อ
ครับผม
เข้าไป
สาธุพี่น้อง
ล่าหลวงพ่อ
ระลึกถึงพระเยซูสงกรานต์เด้ออย่าลืมกัน
ครับ
อ่าโชคดีลูกหลาน
สาธุ
เนี่ยตอนนี้กำลังถมทีถมทางอยู่หลวงพ่อครับถมทีตั้งที่เฝ้าน้ำรูน้ำเต่าอยู่หั่นละ
เออ
ผมผมที่หมายถึงอันที่ซื้อของพ่อใหญ่อัน
อัน เขาไม่เสิร์ชเออนั่น
ครับ
แม่นครับ อ่าถมทีซื้อไม่เสิร์ช
ครับครับครับ
หาอะไรกลัว
ในยุคนี้เราค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
อยาก
เออ
เข้าอยู่ได้ก็แม่นบ่ใส่ได้